ในโลกที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายของการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ นายสมชาย ชายหนุ่มวัย 30 ที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ใจกลางเมือง เขามีอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา แต่มีงานอดิเรกที่แสนจะแปลกและไม่เหมือนใคร นั่นคือการนั่งเล่นมือถือเพื่อสั่งซื้อของออนไลน์ แต่เขากลับไม่มีเจตนาที่จะรับของเลยแม้แต่น้อย <laughs> ฮ่าจะไวร้านนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะ กดสั่งเลยละกัน อ่ะ ร้านข้างๆ ก็ลดราคาด้วย สั่งอีกชิ้นดีกว่า สมชายหัวเราะคิกคักกับตัวเอง ขณะที่นิ้วของเขากดปุ่มสั่งซื้อรัวๆ บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ โอ้ย สั่งไปตั้งหลายชิ้นแล้วนะเนี่ย สนุกจังเลย สนุกกว่าเล่นเกมอีก สมชายไม่ได้สนใจเลยว่าสินค้าที่เขาสั่งไปนั้นคืออะไร เขาแค่ต้องการความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้กดสั่งซื้อ และความสุขที่ได้จินตนาการว่าจะมีพัสดุมากมายถูกส่งมาที่บ้าน แต่ไม่มีใครรู้ว่าความสุขของเขานั้นเป็นเพียงแค่ความสนุกชั่วครั้งชั่วคราว ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆ โดยที่เขาไม่เคยสนใจเลยแม้แต่น้อย เมื่อคำสั่งซื้อถูกยืนยัน นายสมชายไม่ได้ใส่ที่อยู่จริงของตัวเอง เขาจงใจใส่ที่อยู่มั่วๆ ที่ไม่มีอยู่จริง หรือเป็นสถานที่ที่ยากต่อการติดต่อ อย่างเช่น ที่อยู่ร้าง หรือแม้แต่ที่อยู่ของคนอื่นที่เขาไม่รู้จัก เพื่อให้พนักงานส่งของไม่สามารถจะส่งสินค้าได้ <laughs> ดูสิว่าใครจะหาฉันเจอ สมชายหัวเราะในลำคอ พวกพนักงานส่งของต้องวุ่นวายน่าดูเลยสินะ ต้องโทรหาฉัน แล้วก็ติดต่อไม่ได้แน่นอน แล้วในที่สุดของพวกนั้นก็จะถูกตีกลับ <laughs> นึกแล้วก็สนุก ความสุขของเขานั้นอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น เขานั่งเฝ้ารอคอยข้อความแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันว่า พัสดุไม่สามารถจัดส่งได้ หรือสินค้าถูกตีกลับ เหมือนนักล่าที่รอคอยเหยื่อ นี่คือเกมของเขา เป็นเกมที่เขาไม่เคยเสีย และเป็นเกมที่สร้างความเสียหายให้แก่คนอื่นอย่างมหาศาล การกระทำของนายสมชายยังเป็นมโนกรรม คือกรรมทางใจที่ประกอบไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ และยังเป็นวจีกรรม คือกรรมทางวาจาที่ก่อให้เกิดเดือดร้อนแก่ผู้อื่น
ทำไมถึงติดต่อลูกค้าไม่ได้เลยนะ เบอร์ก็ผิด ที่อยู่ก็ไม่มีอยู่จริง แล้วของก็ต้องตีกลับอีก พนักงานส่งของบ่นพึมพำกับตัวเองด้วยความเหนื่อยหน่าย ทุกๆ ครั้งที่ต้องตีกลับพัสดุ นอกจากจะเสียเวลาแล้ว ยังต้องเสียกำลังใจและค่าใช้จ่ายในการขนส่งที่ต้องแบกรับเองอีกด้วย ในอีกฟากหนึ่งของโลกออนไลน์ ร้านค้าต่างๆ ที่เป็นเหมือนคนสวนดูแลต้นกล้าของตัวเอง พวกเขาต้องมาพบกับความจริงที่เจ็บปวด พัสดุแล้ว พัสดุเล่า ถูกส่งกลับมาพร้อมกับสภาพที่ไม่สมบูรณ์ บางชิ้นเสียหายระหว่างทางจนไม่สามารถขายได้อีกต่อไป โฮ้ย ของตีกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เสียทั้งค่าส่ง เสียทั้งของ แล้วกำไรก็ไม่ได้ เจ้าของร้านค้าเล็กๆ รายหนึ่งบ่นกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ นี่มันไม่ใช่แค่เงินนะ มันคือความหวังที่ฉันใช้เวลาและความทุ่มเทสร้างขึ้นมาเลยนะ ความสุขของนายสมชายนั้นถูกสร้างขึ้นบนความทุกข์ของผู้อื่นโดยสิ้นเชิง เขาไม่เคยรับรู้ถึงหยาดเหงื่อ ความทุ่มเท และเงินทุนที่เจ้าของร้านต้องใช้เพื่อสร้างสรรค์สินค้าแต่ละชิ้น เขามองว่าการกระทำของตัวเองเป็นแค่เกมที่สนุกสนาน แต่หารู้ไม่ว่าทุกการกระทำของเขากำลังสร้างกรรมให้กับตัวเองอย่างเงียบๆ การกระทำของนายสมชายถือเป็นวจีกรรม กรรมทางวาจาที่ก่อให้เกิดเดือดร้อนแก่ผู้อื่นโดยตรง และมโนกรรม กรรมทางใจที่ประกอบไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งเป็นต้นทางของอกุศลกรรมทั้งปวง
วันแล้ว วันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า พฤติกรรมของสมชายไม่ได้ลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย เขายังคงทำสิ่งเดิมซ้ำๆ สั่งของออนไลน์แล้วปล่อยให้ตีกลับ การกระทำเช่นนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขาไปแล้ว เขานั่งลงบนโซฟาตัวเดิม มือถือเครื่องเดิม และในหัวของเขาก็มีแต่ความคิดเรื่องการสั่งของออนไลน์ วันนี้สั่งไปอีก 10 ร้านเลย อยากเห็นว่าร้านไหนจะส่งเร็วที่สุด แล้วก็อยากดูว่าพนักงานส่งของจะทำยังไงเมื่อหาที่อยู่ไม่เจอ เขากดสั่งซื้อด้วยความสนุกสนาน เหมือนกำลังเล่นเกมที่ไม่มีวันจบ สมชายไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เขาทำคือความผิด ไม่เคยนึกถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น เขามองว่ามันเป็นแค่ความสนุกเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต การทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเขานั้น เป็นการสะสมกรรมอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัว และกรรมที่เขาสร้างขึ้นมานี้กำลังรอวันที่จะส่งผลย้อนกลับมาหาเขาในที่สุด การกระทำของนายสมชายถือเป็นมโนกรรม คือกรรมทางใจที่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งเป็นต้นทางของอกุศลกรรมทั้งปวง และยังเป็นการสะสมกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยไม่สำนึกผิดชอบ
วันหนึ่ง ขณะที่สมชายกำลังจะสั่งของออนไลน์ตามปกติ มือถือที่อยู่ในมือของเขากลับดับลงไปอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อนำไปซ่อม ช่างบอกว่าวงจรภายในมีปัญหา และไม่สามารถซ่อมได้ ต้องซื้อเครื่องใหม่เท่านั้น อะไรกันเนี่ย เครื่องนี้ก็เพิ่งซื้อมาแท้ๆ ทำไมถึงเสียได้ง่ายขนาดนี้ สมชายบ่นอุบอิบ เขาตัดสินใจซื้อเครื่องใหม่ แต่แล้วคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้ทำงานก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีก เครื่องดับกลางคัน และข้อมูลสำคัญก็หายไปทั้งหมด ทำไมชีวิตช่วงนี้มันแย่จังวะ ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองไปซะทุกอย่าง สมชายพูดด้วยความท้อแท้ เขาเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยเรื่องติดขัดไปหมด ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว และเรื่องเงินเงินทองทองที่ไม่เคยราบรื่นเหมือนแต่ก่อน สิ่งที่สมชายกำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือกรรมที่เขาได้สร้างขึ้นมาจากการกระทำของตัวเอง การที่เขาทำให้ผู้อื่นต้องสูญเสียเวลาและเงินทองในการส่งของที่ไม่มีคนรับ ทำให้ชีวิตของเขากำลังถูกตอบแทนด้วยการสูญเสียเช่นกัน ทุกการกระทำย่อมมีผลลัพธ์เสมอ การกระทำของนายสมชายถือเป็นกรรม หรือการกระทำที่ส่งผลต่อวิบาก หรือผลของกรรม ทำให้ชีวิตของเขาเริ่มประสบกับปัญหาและความไม่ราบรื่นในทุกๆ ด้าน
ชีวิตของสมชายเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ นอกจากข้าวของเครื่องใช้ที่พังไม่เป็นท่าแล้ว อาชีพการงานของเขาก็เริ่มประสบปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาถูกนัดสัมภาษณ์งานในตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ไม่เคยมีใครรับเขาเข้าทำงานเลย คุณสมบัติของคุณดีมากนะครับ แต่เราไม่สามารถรับคุณได้จริงๆ นี่คือคำพูดที่เขาได้ยินซ้ำๆจากหลายบริษัท เขาไม่เข้าใจว่าทำไม ทั้งๆที่เขาก็มีความสามารถและประสบการณ์ที่เหมาะสม ทำไมถึงไม่มีใครให้โอกาสผมเลย ทั้งที่ผมก็เก่งนะ ชีวิตผมมันบัดซบขนาดนี้เลยเหรอ เขากรีดร้องอยู่ในใจ สิ่งที่สมชายไม่รู้ก็คือ ในโลกที่เชื่อมต่อกันด้วยระบบออนไลน์ ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆ กรรมที่เขาสร้างขึ้นมาจากการสั่งของออนไลน์เล่นๆ และไม่ยอมรับสินค้า ได้ส่งผลกระทบต่อเครดิต และความน่าเชื่อถือของเขาไปโดยปริยาย ทุกการกระทำย่อมมีผลลัพธ์ ทุกอย่างที่เขาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นกำลังย้อนกลับมาทำร้ายเขาอย่างช้าๆ การสูญเสียความน่าเชื่อถือนี้ เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการชดใช้กรรมที่เขาได้สร้างขึ้นมาเอง กรรมที่สมชายสร้างขึ้นมาจากการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์นั้น ได้ส่งผลต่อวิบาก ผลของกรรมทำให้เขาไม่สามารถได้รับความเชื่อถือได้ในทุกๆด้านของชีวิต
ทำไมร่างกายถึงไม่มีแรงเลยนะ หมอก็หาสาเหตุไม่เจอ สมชายเริ่มมีอาการแปลกๆ ไม่สบายตัวบ่อยๆ เขาไปหาหมอหลายที่ แต่ก็ไม่พบสาเหตุที่ชัดเจน อาการป่วยของเขาทรุดลงเรื่อยๆ จนแทบจะลุกจากเตียงไม่ไหว ทั้งที่เมื่อก่อนเขาก็แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว เขาใช้ชีวิตอยู่บนเตียงคนป่วยวันแล้ววันเล่า มีแต่ความเจ็บปวดและทรมานที่เข้ามาแทนที่ความสุขจากการสั่งของออนไลน์เล่นๆ ที่เขาเคยทำ อาการป่วยของเขานั้นไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ แต่ยังทำให้จิตใจของเขาอ่อนแอตามไปด้วย เขามองดูตัวเองในกระจกด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย กรรมที่เขาได้สร้างขึ้นมาจากการกระทำที่ไม่ดีเริ่มส่งผลกระทบต่อร่างกายของเขา การที่เขาทำให้ผู้อื่นต้องเสียเวลา เสียแรง และเสียเงินทองไปอย่างเปล่าประโยชน์กำลังย้อนกลับมาทำร้ายเขาในรูปแบบของความเจ็บป่วยที่รักษาไม่หายและไม่มีทางหลีกหนี การกระทำของนายสมชายถือเป็นกรรมคือการกระทำที่ส่งผลต่อวิบากคือผลของกรรม ทำให้เขาต้องประสบกับความเจ็บป่วยทางกายที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้
สมชายล้มป่วยหนักลงเรื่อยๆ ร่างกายของเขาซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ความทรมานทางกายและใจกัดกินชีวิตของเขาอย่างช้าๆ เขาเริ่มทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต ที่แท้ ชีวิตที่ผ่านมามันคืออะไรกันนะ ทำไมถึงจบลงแบบนี้ เขามองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาไม่มีใคร ไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัวที่คอยปลอบโยน เขาโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง ในที่สุด ลมหายใจของเขาก็ค่อยๆแผ่วลง แผ่วลง จนกระทั่งหยุดนิ่งในที่สุด สมชายจากไปอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางความเงียบงันในห้องเช่าแคบๆของตัวเอง ชีวิตที่เขาเคยใช้ไปในการสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ได้จบลงแล้ว แต่การเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุด กรรมที่เขาสร้างขึ้นกำลังรอคอยอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่ง และในวินาทีที่วิญญาณของเขาหลุดออกจากร่าง เขาก็ได้เห็นภาพความเดือดร้อนของร้านค้าที่เขาสั่งของแล้วไม่รับทั้งหมด ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าอย่างชัดเจน เขาเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ แต่ก็สายเกินไปแล้ว การกระทำของนายสมชายได้ส่งผลให้เขาต้องพบกับความเจ็บป่วย และวาระสุดท้ายของชีวิต ที่ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว และสำนึกผิดเพียงลำพัง
เมื่อดวงจิตของสมชายออกจากร่าง มันถูกดึงดูดไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่มืดมิด และน่าสะพรึงกลัวอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน บรรยากาศรอบกายเต็มไปด้วยความเย็นยะเยือกและกลิ่นเหม็นอับอันน่าสะอิดสะเอียน ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวจัง สมชายร้องตะโกนด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขามองไปรอบๆ เห็นแต่ความมืดมิดที่ไร้ขอบเขต และมีเสียงโหยหวนของวิญญาณอื่นๆ ที่กำลังถูกทรมานดังแว่วมาเป็นระยะระยะ
ทันใดนั้นเอง มีเงาร่างสีดำขนาดใหญ่ รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา มันคือยมทูตผู้ทำหน้าที่ตัดสินกรรมของเหล่าสรรพสัตว์ ยมทูตมองมาที่สมชายด้วยดวงตาที่แดงก่ำราวกับเปลวเพลิง พร้อมกับชี้ไปยังประตูบานหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า เจ้าจงเข้าไปในประตูบานนั้นเถิด ที่นั่นคือที่ที่เจ้าจะได้ชดใช้กรรมที่เจ้าได้สร้างเอาไว้ ยมทูตพูดด้วยเสียงที่ทุ้มต่ำและก้องกังวาน สมชายตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนได้ เขาค่อยๆเดินเข้าไปในประตูบานนั้นอย่างช้าๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่า ข้างในนั้นมีอะไรที่น่าสะพรึงกลัวรอเขาอยู่ กรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้ในโลกมนุษย์กำลังจะส่งผลต่อเขาอย่างโหดร้ายในนรกภูมิแห่งนี้ การกระทำของนายสมชายถือเป็นอกุศลกรรม หรือกรรมที่ไม่ดี ที่ส่งผลให้เขาต้องไปเกิดในอบายภูมิ หรือภพภูมิที่ไม่ดีหลังจากเสียชีวิตลง
ประตูบานนั้นเปิดออก เผยให้เห็นสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยพัสดุกล่องเปล่าๆนับไม่ถ้วน เรียงรายอยู่บนพื้น สมชายถูกโซ่ตรวนผูกติดกับพัสดุกล่องเปล่าที่ใหญ่และหนักอึ้ง เขาต้องแบกมันวิ่งไปทั่วบริเวณนั้นอย่างไม่หยุดหย่อน ทำไมพัสดุนี้ถึงได้หนักขนาดนี้ มันไม่มีของข้างในเลยนี่นา สมชายร้องตะโกนด้วยความทรมาน แต่ไม่มีใครตอบเขาเลย เขาทำได้เพียงแค่แบกมันต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง กรรมที่เขาทำกับร้านค้าที่ต้องแพ็คสินค้าและส่งไปอย่างสูญเปล่านั้น ได้ย้อนกลับมาทำร้ายเขาเองในรูปแบบนี้ พัสดุกล่องเปล่าที่เขาแบกอยู่นั้น คือตัวแทนของความไร้ค่าที่เขาได้สร้างขึ้นมาในโลกมนุษย์ ทุกๆหยาดเหงื่อที่เขาเสียไปจากการแบกกล่องเปล่านี้ คือการชดใช้ค่าแพ็คของและค่าส่งที่เขาไม่เคยรับผิดชอบเลย การกระทำของนายสมชายถือเป็นอกุศลกรรม หรือกรรมที่ไม่ดี ที่ส่งผลให้เขาต้องไปชดใช้กรรมในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาในโลกมนุษย์ หลังจากแบกกล่องเปล่าจนหมดเรี่ยวแรง สมชายก็ถูกนำตัวมายังสถานที่แห่งใหม่ ที่นี่ไม่มีกล่องพัสดุ มีเพียงความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขต และความรู้สึกที่แปลกประหลาดคือ เขากลับรู้สึกหิวกระหายอย่างรุนแรง ทันใดนั้นมีเสียงประกาศก้องกังวานว่า อาหารและน้ำจะถูกจัดส่งในอีกไม่กี่นาทีนี้ สมชายดีใจมาก เขานั่งลงเพื่อรอคอยอย่างมีความหวัง แต่แล้วเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นสัปดาห์ แต่ก็ไม่มีอะไรมาถึงเลย มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงประกาศซ้ำๆวนเวียนอยู่ตลอดเวลา จะมาถึงเมื่อไหร่กันนะ ทำไมต้องให้รอนานขนาดนี้ด้วย สมชายร้องไห้อย่างหมดหวัง การรอคอยอย่างไร้จุดหมายทำให้เขาเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ความหิวโหยกัดกินร่างกายและจิตใจของเขาจนแทบจะทนไม่ไหว กรรมที่เขาสร้างขึ้นมาจากการทำให้ร้านค้าและพนักงานส่งของต้องรอคอยอย่างมีความหวังลมๆแล้ง ได้ส่งผลย้อนกลับมาทำร้ายเขาเอง ความเจ็บปวดจากการรอคอยนี้คือการชดใช้ความทุกข์ทรมานที่เขาเคยมอบให้ผู้อื่น การกระทำของนายสมชายที่ทำให้ผู้อื่นต้องเสียเวลาและรอคอยอย่างไม่มีจุดหมาย ได้ส่งผลให้เขาต้องไปชดใช้กรรมในนรกภูมิแห่งการรอคอยที่ไม่สิ้นสุด เมื่อหลุดพ้นจากการรอคอยอันแสนทรมาน สมชายก็ถูกนำมายังสถานที่อีกแห่ง ที่นี่เต็มไปด้วยกองพัสดุขนาดมหึมาที่ถูกส่งกลับมา เขามองเห็นค่าขนส่งจำนวนมหาศาลที่ต้องจ่าย แต่เขาไม่สามารถหาเงินมาจ่ายได้เลย อะไรกัน ทำไมค่าส่งถึงได้แพงขนาดนี้ ฉันไม่มีเงินจ่าย สมชายร้องตะโกนด้วยความตกใจอย่างสุดขีด เขามองไปที่กองพัสดุเหล่านั้น และเห็นภาพใบหน้าของเจ้าของร้านค้าแต่ละร้าน ที่เต็มไปด้วยความท้อแท้และสิ้นหวัง ทันใดนั้น มีเงาร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้น พร้อมกับพูดว่า ค่าส่งที่เจ้าต้องจ่ายนี้ คือค่าใช้จ่ายที่ร้านค้าเหล่านั้นต้องเสียไป เพราะการกระทำของเจ้า เจ้าต้องชดใช้ด้วยการแบกพัสดุเหล่านี้ไปจนกว่าจะหมด
กรรมที่เขาสร้างขึ้นมา จากการทำให้ร้านค้าต้องเสียค่าส่งไปอย่างเปล่าประโยชน์ ได้ย้อนกลับมาทำร้ายเขาเองในรูปแบบของความทุกข์ทรมาน ที่ต้องแบกรับหนี้สินอันมหาศาลนี้ การแบกพัสดุเหล่านี้เป็นเพียงการชดใช้กรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้ และมันจะไม่มีวันจบสิ้น จนกว่าเขาจะชดใช้หนี้กรรมนี้จนครบ การกระทำของนายสมชายที่ทำให้ผู้อื่นต้องเสียเงินทองอย่างไม่เป็นธรรม ได้ส่งผลให้เขาต้องไปชดใช้กรรมในนรกภูมิแห่งการสูญเสียที่ไม่สามารถหลีกหนีได้
หลังจากต้องแบกรับหนี้กรรมอันหนักอึ้ง สมชายก็ถูกนำมายังสถานที่อีกแห่ง ที่นี่เป็นห้องที่กว้างขวางแต่ว่างเปล่า มีเพียงกองพัสดุที่ถูกส่งกลับมาเรียงรายอยู่รอบตัวเขา เขาพยายามมองหาใครสักคน แต่ก็ไม่พบใครเลย ทำไมไม่มีใครอยู่กับฉันเลย มีแต่พัสดุพวกนี้เต็มไปหมด สมชายพูดด้วยความเหงาและอ้างว้างอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขามองดูพัสดุเหล่านั้นอย่างสิ้นหวัง และในแต่ละกล่องก็มีภาพของลูกค้าคนอื่นๆ ที่เขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ แต่เขาก็เลือกที่จะทำลายมันทิ้งไป กรรมที่เขาสร้างขึ้นมาจากการทำลายความเชื่อใจและความสัมพันธ์ที่ดีที่ควรจะเกิดขึ้น ได้ส่งผลให้เขาต้องไปชดใช้กรรมในนรกภูมิแห่งความโดดเดี่ยวที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาไม่สามารถสื่อสารกับใครได้ และไม่มีใครเข้ามาปลอบโยนเขาเลยแม้แต่คนเดียว ความโดดเดี่ยวนี้คือการชดใช้ความเหงาที่เขาเคยสร้างให้แก่คนอื่นๆ การกระทำของนายสมชายที่ทำลายความเชื่อใจและความสัมพันธ์ที่ดีที่ควรจะเกิดขึ้น ได้ส่งผลให้เขาต้องไปชดใช้กรรมในนรกภูมิแห่งความโดดเดี่ยว หลังจากต้องเผชิญกับกรรมที่โหดร้ายมาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด สมชายก็ได้ถูกนำตัวมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่แตกต่างออกไป ที่นี่ไม่มีความมืดมิด มีเพียงแสงสว่างสลัวสลัวที่ส่องเข้ามา และตรงหน้าของเขาคือกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนภาพการกระทำของเขาในโลกมนุษย์ตั้งแต่ต้นจนจบ ภาพที่ปรากฏในกระจก คือภาพของเขาที่กำลังสั่งของออนไลน์ด้วยความสนุกสนาน ภาพของพนักงานส่งของที่ต้องเหนื่อยล้าจากการตามหาที่อยู่ปลอมๆ ภาพของเจ้าของร้านค้าที่ต้องสูญเสียเงินและน้ำตาไปกับการตีกลับของพัสดุ และภาพของเขาที่ต้องทนทุกข์กับความเจ็บป่วยและความโดดเดี่ยวในที่สุด ที่แท้ก็เป็นเพราะสิ่งที่ฉันทำไปนั่นเอง ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย มันคือความผิดของฉันทั้งหมด สมชายร้องไห้ออกมาด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง ความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับนั้นไม่ได้มาจากใครอื่น นอกจากตัวเขาเองที่สร้างขึ้นมา กรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้ ได้ย้อนกลับมาสอนเขาอย่างโหดร้ายที่สุด และในที่สุด เขาก็เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของกฎแห่งกรรมที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทุกการกระทำย่อมส่งผลเสมอ การกระทำของนายสมชายที่ได้สร้างอกุศลกรรม คือกรรมที่ไม่ดี ได้ส่งผลให้เขาต้องไปชดใช้กรรม และได้เรียนรู้ถึงผลของกรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้
ในที่สุด ยมบาลก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าสมชาย รูปลักษณ์ของท่านไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่กลับดูสงบและเปี่ยมด้วยปัญญา ยมบาลมองดูสมชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเด็ดขาด ทุกการกระทำย่อมส่งผลเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม กรรมที่เจ้าสร้างขึ้นในโลกมนุษย์ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เพียงแค่ผู้อื่น แต่ยังทำร้ายตัวเจ้าเองในที่สุด จงจำไว้ว่า กรรมที่เจ้าสร้างในโลกมนุษย์ จะตามติดเจ้าไปทุกภพทุกชาติ คำพูดของยมบาลไม่ได้เป็นการตัดสินโทษ แต่เป็นการชี้ทางให้สมชายได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของกฎแห่งกรรม สมชายรับรู้ถึงความผิดที่เขาได้ทำลงไป และยอมรับในการชดใช้กรรมที่เขาได้รับในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การกระทำใดๆ ที่เราทำลงไป ย่อมมีผลลัพธ์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การทำความดีก็ย่อมได้รับผลดีตอบแทน และการทำความชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วตอบแทนเช่นกัน บาปบุญคุณโทษไม่ใช่เรื่องที่มองไม่เห็น แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างแท้จริง จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ และไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปชดใช้กรรมในภายหลัง เหมือนกับนายสมชายในนิทานเรื่องนี้